สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อ่า อีกช่องหนึ่งปลูกอีกช่องหนึ่งเก็บ เก็บถั่วพุ่มแล้ว ดูอาการแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยมัน ไม่ยังไม่นั่นดีนะมันยาวได้แค่นี้เองประมาณเนี้ยถั่วพุ่มอ่ะ เออยาวได้ประมาณเนี้ย ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะมีอาการฝ่อๆนะ เลยเก็บดีกว่าเอาไปตำ เก็บแล้วนะ เก็บไปตำกิน นี่ ทำไมของบางคนยาวๆทำไมของเราสั้นๆ แต่เราจะเก็บแล้ว นี่ เอาไปกิน ตำกิน ยังไม่โตยังอันไหนที่ยังเล็กๆเก็บเก็บกินก่อน ดูมันจะฝ่อๆเร็วยังไงก็ไม่รู้ นี่ เก็บหมดเลย อืม เดี๋ยวหมดอายุไขก็ปลูกอย่างอื่นละ เดี๋ยวพอเขา หมดอายุไข เราก็ปลูกอย่างอื่น แทนที่ตะกร้านี้ พามาเก็บถั่วพุ่ม อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวก่อนด้านนอกก็ทยอย โตแล้วเหมือนกัน ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้นะจ๊ะ อย่าลืมไปกดติดตามได้สำหรับคนที่เป็น มือใหม่หัดปลูก หรือคนที่ปลูกแล้วแต่ยังไม่ได้สร้างช่อง ก็ทำนะจ๊ะ ไปแล้วงานเยอะ แค่นี้นะ